ครับผมสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวปั๊มบาดาลนะครับ ตัวนี้เป็นบาดาล DC ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ ตัวนี้จะเป็นตัวลงบ่อ 3 นิ้วนะขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ รหัสของตัวนี้จะเป็นนี่ฮะ 3DC 72-750/3.8-95 ตัวนี้ก็คือลงบ่อ 3 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นค่าของ ตัวนี้จะเป็นค่าของตัวโวลต์ตัวนี้จะเป็นตัวโวลต์ครับ 72 โวลต์ คือค่าเหมาะสมที่สุดของแรงดันไฟฟ้า ตัวนี้จะ 150 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นคิวน้ำคือ 3.8 คิว ตัวนี้เป็นค่า H 95 ครับ ตามนี้เลยนี่ มาดูละเอียดนะครับ ตัวด้านบนจะบอกเป็นลิตรต่อนาที ส่วนด้านล่างเป็นค่า H คือเป็นเมตรนะครับ ตัวนี้ 95 เมตรสูงสุด ตัวนี้ก็คือสูงสุดคือ 63 ลิตรต่อนาที หรือประมาณ 3.8 คิวเหมาะในการลงก็อยู่ประมาณ 30-40 เมตรนะครับ ในการหย่อนปั๊มก็จะได้เนี่ยฮะในการหย่อนปั๊มขอโทษทีจะได้ ในการหย่อนปั๊มจะเป็น 40 เมตร ถึง 50 เมตรครับ น้ำจะได้ประมาณ 30-40 ลิตรต่อนาทีก็ตกอยู่ประมาณสัก 2.5 คิวประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแรงดันที่ปั๊มจะทำงานคือ 50-170 โวลต์ ตัวนี้บอกจะ150 วัตต์ก็คือ 1 แรงม้า ความเร็วรอบของมอเตอร์อยู่ที่ 4,000 รอบต่อนาทีครับ โอเค ตัว คุณภาพนะครับของตัวสแตนเลสถือว่าโอเคเลยนะครับ การยึดของตะแกรง นะครับ การฝุ่น การโคลน การกรวดต่างๆนะครับ คราวนี้มาดูสเปคของตัวมอเตอร์กัน นะครับ ตัวมอเตอร์บอกอะไรเราบ้าง ตัวนี้เป็น DC มอเตอร์นะครับ ดูเป็น DC 750 วัตต์ 72 โวลต์นะครับ ต่อเลยก็คือตัว base โวลต์นะครับ คือเป็น DC ได้ตั้งแต่ 90 ถึง 120 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วน ค่าโวลต์ที่มอเตอร์ทำงานจะอยู่ที่ 50 ถึง 170 นะครับ โอเค การกินกระแสของมอเตอร์ตัวนี้จะอยู่ที่ 10 แอมป์ 4,000 รอบต่อนาที IP เป็น 68 โอเค เป็น Class F นะครับ ตัวนี้มาดูทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวรูน้ำกันลงมาด้านล่าง ทางน้ำออกนะครับ รูน้ำอยู่ที่นิ้วครึ่ง 1.5 นิ้ว มาดูด้านในกัน ทางน้ำออกจะเป็นสแตนเลส ตัวนี้จะเป็นตัวใบพัดนะครับ เกรดสแตนเลสโอเคเลยตัวนี้สวยงามนะครับ งานถือว่าดี test แล้วผ่านนะครับ มีการรับประกันตัวปั๊ม กับตัวใบพัด 1 ปีนะครับ ต่อมาเรามาดูที่กล่อง control กัน นะครับ กล่อง control เป็นตัวนี้ โอเค กล่องแข็งแรงนะครับ สวยเลยด้านหน้าก็จะเป็นบอกถึงฟังก์ชันต่างๆ การใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะบอกเป็นดิจิตอลนะครับ เราจะมีคู่มือในการบอกให้นะเวลามีปัญหาโค้ดขึ้นต่างๆเนี่ยมีบอกว่าจะแก้ไขยังไง แล้วก็มีเบอร์ด่วนนะครับสำหรับในการติดต่อช่างโดยตรงนะครับ เพื่อแก้ไขเวลาเกิดขึ้นโค้ดด้านหน้าของตัว กล่อง control นะครับของตัว control ต่างๆ มีคำเตือนให้นะครับ มีการบอกของค่าโวลต์ต่างๆนะครับ กับกระแสไฟ เรามาดูอุปกรณ์ที่อยู่ในถุงนะครับที่ให้มา โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน ก็คืออุปกรณ์นะครับ ไล่ตั้งแต่ตอนนี้มีไขควงนะครับ มีไขควงแฉก ประแจหกเหลี่ยม อุปกรณ์นะครับ ต่อกับตัวแผงโซล่า แล้วก็ตัวยึดตัวกล่องควบคุมนะครับ ตัวเทปพันท่อ เทปพันละลาย เทปพันสายไฟ แล้วก็เป็นตัว ลูกลอยครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตามนี้ครับ ครบเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นของบ่อ 3 นิ้วนะครับ กล่องจะมาบรรจุในตัวนี้นะครับ ข้างในจะมีการกระแทกให้ น่าใช้ครับสำหรับตัวนี้ ใครมีบ่อเล็กแล้วหาที่น้ำไม่เยอะนะครับ ไปดูของท่านตัวนี้เหมาะสมครับ เทสน้ำยังไงแล้วมาดูกันอีกทีครับ ขอบคุณครับ